สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี คนรักช้างทุกๆท่านนะคะ มาพบกับช่องพลายจัมโบ้ family นะคะ วันนี้ก็พาน้องออกมาเดิน กินหญ้านะคะ นี่ดูท่าท่ายืนกิน ชิวๆนะคะ ฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลายจัมโบ้กันด้วยนะคะ พลายจัมโบ้ในวัย สิบสอง ขวบนะคะ ฝากช่วยเมตตาช่วยเอ็นดูน้องกันด้วยนะคะ
อะ
จ๋า
กี่เลยบ่
หืม
กี่เลยบ่
ตะปูนะ